บายดีหมดสุผู้สุคน มื้อนี้สาวจันทร์มาแกงเห็ดเผิ้งเนาะ สาวจันทร์ซื้อ 20 พันเด้อนี่ เห็ดเผิ้งมีแต่ดอกตุ่มๆ จะแซ่บบ่ สาวจันทร์ค้างหม้อฟุดแล้ว สาวจันทร์เอานี่ใส่แล้วเด้อ สาวจันทร์ใส่หมากเผ็ด ใส่หัวสิงไค ใส่ปลาแดก ใส่เกลือ แป้งนัวหน่อยหนึ่งเนาะ แล้วก็ใส่มะขามเปียกไปนำ จากนั้นสาวจันทร์ก็สิมาปิ้งหมูป่าที่สาวจันทร์เอือบไว้มื้อนั้นเนาะ หนังมัน ปิ้งหนังหมู ปิ้งหนังหมูป่า สาวจันทร์ก็สิมาใส่แป้งนัวไปหน่อยหนึ่งเด้อ เอือบปิ้งเลยเด้อนี่เด้อ ส้มพอดีกินแล้วพี่น้องสองมื้อ แล้วก็มะเขือป่นหน่อยหนึ่ง ปลาแดกหยดหนึ่ง พอส่ำนี่ แล้วก็มาคลุกๆ ให้มันเข้ากันเนาะ เด้ เป็นตาแซ่บบ่ เฮาปิ้งใส่ บัดเวลาเฮามาปิ้ง เฮาใส่หมากเผ็ด ใส่แป้งนัว ใส่นั่นตึ้มเอือบ แล้วก็ปิ้งกินพี่น้อง แซ่บๆ จันทร์สิกินกับแจ่วปลาแดก แล้วก็แกงเห็ดเผิ้ง ใกล้สิสุกแล้วเด้พี่น้อง แต่น่าแซ่บบ่ ปิ้งหนังหมูป่าสาวจันทร์ มันๆ เด้นี่พี่น้องเด้ ตาแซ่บ ตาแซ่บ หอม หอม หอมกลิ่นปลาแดกพี่น้องเอ้ย เด้ สาวจันทร์ปิ้งแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ สาวจันทร์ก็สิมาซอย ซอยเรียบร้อยพี่น้อง เด้ แล้วแล้วนี่ก็สาวจันทร์สิกินข้าวเจ้าอีกเด้อมื้อนี้เด้อ แล้วก็นี่คือแจ่วปลาแดก นี่ก็คือแกงเห็ดเผิ้งเด้อพี่น้องเด้อ เอาขาไก่ขาหนึ่งมากิน มา มา มาอยู่มากินนำสาวจันทร์บัดนี้ มา มา มาอยู่มากินนำสาวจันทร์เด้อบัดนี้เด้อ
เด้อ เอาเด้อ
ข้าวปิ้งหนังหมูป่า จะแข็งหน่อยนึงเด้อ ซอยน้อยๆ เอา แซ่บมันค่อยกินได้อยู่
ขาไก่
ยาก
ยากดอกไก่
ค่อยกินน้อยๆ เอาเนาะ เอานี่นี่หมูป่า แซ่บๆ ออกส้มๆ หน่อยนึงเด้อ แต่ให้คั้นส้มมาใช่ส้มแล้วกระเทียมกับข้าวเนาะ
กินมึงมัน
เอาย่ำอะไรไว้ แกงเห็ดเผิ้ง
ข้างในเนาะ เด้อข้างใน
จันกินข้าวเจ้าอยู่เด้อมื้อนี้เด้อ
ข้างในใกล้ตาย เรื่องเลย
เอา
ลม
ฟ้าลมพี่น้องเห็นไหมมะ ขอโทษขออภัย ฟ้าลม ลมแฮง โทรศัพท์ค่อยจะหา
ถ่ายหมดแล้ว
หมดไปด้วย ตัวหลังไปเรียกบ่ แจ่วนี่พี่น้อง แจ่วอันกะปิ หนังหมูป่ามันจะหยาบมันนุ่มแล้ว มันแข็ง แต่ว่าแซ่บ แกงเห็ดผึ้งนี่ก็ใส่ข้าวกันเลยพี่น้อง คันข้าวแดงแล้วเราก็บ่กิน สาวจันทร์กินข้าวบ่ดำเด้อ พัดลมเรื่องนั้นพี่น้อง กินนำสาวจันทร์เด้อ เอฟซีทางไกลทางไกล ฟ้าเริ่มมืดแล้วพี่น้อง 3-4 โมงไปแล้ว เริ่มฝนจะตกทุกมื้อ 8-9 โมงเลยนะก็เช้า มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า มาสุผู้สุคนจ้า
โอ้ย ถือว่า ถือว่า แกงข้าว
อาจารย์ย่านจะก่อน อาจารย์ใส่ข้าวบักหลายๆ กำ 1,000 พี่น้อง ใส่ข้าวใช่ป่ะ ข้าวแดงเขาก็บ่กิน เขาข้าวนี่ ตักแต่ตอนเฮ็ดก็
นี่เราเห็ดกินนะ นี่เนาะ ก็มีแต่ลุ่ม
เนี่ยปะ เอา สำหรับคลิปนี้จะลากันพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจันทร์พากินพาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สู้สนิทได้เนาะ มันเยอะมันยากเป็น